หลวงปู่หนูเพชร ปัญญาวุฒโธ ท่านเป็นพระที่ชอบอยู่เงียบๆแบบไก่ป่า ไม่ค่อยรับกิจนิมนต์ มีเหตุการณ์ที่ข้าพเจ้าจำได้ดี คือหลวงปู่บุญทินกตปุญโญ นั่งมองหลวงปู่หนูเพชรอยู่นาน เลยถามหลวงปู่บุญมาคัมภีทโลว่า แม่นไผนี่อาจารย์ หลวงปู่บุญมาคัมภีทโร ก็ตอบว่า เอาอาจารย์หนูเพชรนั่นเด้ หลวงปู่บุญพินท่านก็เลยพูดว่า อาจารย์หนูเพชรบ่นี่ โอ้ ยังบ่ตายเนาะ หลวงปู่บุญมาเลยพูดว่า นี่แหละ อาจารย์หนูเพชร นั่นหลบหนีคนหลายมู่จนจำบ่ได้แล้ว หลวงปู่บุญมา หลวงปู่บุญพิน หลวงปู่คำบ่อ ก็เลยหัวเราะ แล้วหลวงปู่คำบ่อท่านเลยพูดว่า เพิ่นบ่อยากดัง อาจารย์หนูเพชรได้นี่ หลวงปู่บุญพินเลยพูดว่า โอ้ ยังแข็งแรงอยู่เนาะ นี่คือสิ่งหลายคนไม่เคยได้ยิน แต่ครูบาสมัยนั้นเป็นเด็กวัด ก็นั่งฟังหลวงปู่ครูบาอาจารย์พูดกัน เล่าความเก่าความหลังกัน มันก็พอได้ยิ้ม ได้ความสุขไปตาม หลังจากหลวงปู่หนูเพชรเข้าสู่ร่มกาสาวพัสแล้ว ท่านได้ไปเรียนกรรมฐานกับหลวงปู่พรหมเจรปุญโญ ซึ่งเป็นศิษย์รุ่นใหญ่ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต อยู่ปฏิบัติพระกรรมฐานกับหลวงปู่พรหมระยะหนึ่ง หลังจากนั้นท่านได้ไปเดินธุดงค์กับหลวงปู่ลีทิตธรรมโม วัดเหวลึก อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม หลวงปู่หนูเพชรได้มาเจอวัดโบราณที่เป็นวัดร้าง ได้ตั้งชื่อวัดว่า วัดป่าภูมิพิทักษ์ ท่านจึงมาจำพรรษาปฏิบัติธรรมจนถึงปัจจุบัน หลวงปู่หนูเพชรเป็นพระเถระ มีข้อวัดปฏิบัติที่เคร่งครัด เป็นพระที่เก็บตัวเงียบ ซึ่งในขณะนั้น คณะศิษย์สายชลบุรี ได้รู้จักการแนะนำของหลวงปู่อ่อนศรี ฐานวโร วัดถ้ำปะทุน จังหวัดชลบุรี เนื่องจากหลวงปู่หนูเพชรได้เคยปฏิบัติธรรมกับหลวงปู่อ่อนศรี หลวงปู่อ่อนศรียังพูดบอกอีกด้วยว่า หลวงปู่หนูเพชรท่านเก่งกว่าฉันอีก ก่อนที่หลวงปู่อ่อนศรีจะมรณภาพ ท่านเคยสั่งไว้ให้คณะศิษย์ไปกราบหลวงปู่หนูเพชร วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลวงปู่หนูเพชร ปัญญาวุฒโธ เจริญอายุวัฒนมงคล ครบรอบ เก้าสิบเอ็ด ปี เจ็ดสิบเอ็ด พรรษา เรื่องเล่าสมัยหลวงปู่มั่น หลวงปู่พรหม เมื่อโยมได้ถามหลวงปู่ หากจิตเราวอกแวก ในขณะปฏิบัติธรรมครับหลวงปู่ เราควรทำอย่างไรครับ หลวงปู่หัวเราะ เราต้องตั้งมั่นในไตรสรณคม ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นให้นั่งนิ่ง งูเงี้ยวเคี้ยวขอ หากเรานั่งนิ่ง มันจะไม่กัด หากเราขยับ มันกัดทันที เพราะฉะนั้นให้ยึดหลักเอาไตรสรณคมเป็นที่ตั้ง ถ้าเราไม่เชื่อมั่นในไตรสรณคมแล้ว นั่นก็หมายถึงเป็นมิจฉาสมาธิ สิ่งที่ยากที่สุดคือการฝึกตัวเองที่เรียนอัตตาหิ อัตตาอุตโม การฝึกตนนี่แลเป็นการฝึกได้ยาก กินข้าวคำหนึ่งก็ให้รู้ว่าคำหนึ่ง สองคำก็ให้รู้ว่าสองคำ พร้อมทั้งนึกถึงปู่ย่าตายาย สรรพสัตว์ต่างๆที่เรากินเข้าไป ให้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลไปด้วย หากใครทำได้อย่างนี้ โอ้โห ไม่ใช่ธรรมดา เรียกว่าจิตมีสมาธิตั้งมั่น มีปัญญาตั้งมั่น ในกองสังขาร ก็จะเห็นอยู่ในตัวของเรา จะรู้ว่า มูด คืออุจจาระ ปัสสาวะ เสมหะ ขี้มูก พวกนี้เป็นต้น ที่อยู่ในตัวเราถึงกับไม่เหม็น ขนาดนั้นเลยนะ มันมีและเกิดขึ้นได้ เมื่อเราฝึกถึงที่สุด ขี้ในตัวเรานี่แหละ มันจะไม่เหม็น ให้เห็นตัวนั้นแล้ว ให้ดู ให้เห็น ให้จิตสงบ สุขใดไม่เท่ากับสุขที่จิตสงบ ถ้าเห็นร่างกายของเราแล้ว คนอื่นก็จะเหมือนของเรา ถึงให้พิจารณาร่างกาย เรียกว่า กายคตา ให้เห็นเป็นอารมณ์ นั่ง นอน ยืน เดิน ให้มีสติติดแนบ หากผู้ใดทำได้ ปฏิบัติได้ ถือว่าสุดยอดแล้ว ลองเฮ็ดเบิงเด้อ เฮ็ดลองเบิงโลด หากตาในเฮานี่ เห็นความเป็นจริงแล้ว มันสิเกิดความเบื่อหน่าย ภาษาธรรมเขาเอิ้นว่า นิพพิทา เบื่อหน่ายในร่างกายของเฮานี่ละ สมัยก่อนหลวงปู่พรหม จิรปุญโญ วัดป่าดงเย็น ตีตะปูผิดขณะสร้างกุฏิ ท่านก็ตีตะปูพลาดไปโดนหัวแม่มือ นิ้วแตก ถึงขนาดเลือดสาด หลวงปู่พรหมก็ยังตีตะปูต่อไป ขณะที่เลือดยังไหลอยู่ หมู่พระต้องจับมือท่าน ห้ามเลือดเอาไว้ และพันแผล ถ้างั้นคงจะตีตะปูต่อไป ทั้งที่เลือดยังไหลอยู่ นั่นล่ะ แสดงว่าท่านสามารถแยกจิตออกจากกายได้ เมื่อท่านมรณภาพ อัฐิท่านก็กลายเป็นพระธาตุ ถือว่าท่านเป็นพระอริยบุคคล จิตพ้นจากมูลเดิมแล้ว ไม่มีความยึดถือในร่างกาย จิตสบายไปแล้ว ร่างกายเป็นอย่างไรไม่สนใจ นั่นคือสิ่งที่เป็นไปได้ หลวงปู่มั่น นี่ท่านก็ไม่ธรรมดา สำเร็จอภิญญาญาณหก เห็นหมดทุกอย่าง ตาทิพย์ หูทิพย์ กลางคืนก็มองเห็น เมื่อครั้งที่ท่านจำพรรษาอยู่ที่หนองผือนาใน หลวงตาหัดเคยจำพรรษาอยู่กับหลวงปู่มั่น ท่านเล่าเรื่องนี้ให้หลวงปู่ฟัง ตอนหลวงปู่เป็นพระหนุ่มอยู่ว่า หลวงตาหัดอยากจะลองดูว่า หลวงปู่มั่นจะมีหูทิพตาทิพจริงหรือไม่ หลวงปู่มั่นท่านนั่งเทศน์ตอนกลางคืนบนศาลา โดยมีพระเณรและญาติโยมนั่งฟัง หลวงปู่เต็มศาลาไปหมด หลวงตาหัดอยากลองของได้ย่องเข้ามาฟังเทศน์ใต้ถุนศาลา ที่เสาด้านล่าง ตรงกับธรรมาสน์หลวงปู่มั่นพอดี เทศไปเทศมา หลวงปู่มั่นหยุดเทศ และบอกว่า หัดหัดไปนั่งอย่างอยู่ใต้ตารางนั่น หลวงตาหัดตกใจ หัวใจหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่ม แข้งขาอ่อนแรง ก้าวไปไหนไม่ถูก ยังกับไส้เดือนอ่อนปวกเปียกไปหมด เหมือนกับว่า หลวงปู่มั่น ท่านคอยดูยังไงอย่างนั้น พอรวบรวมกำลังทั้งหมด ค่อยๆคลานออกจากใต้ถุนศาลา แล้วเดินหมดแรงกลับกุฏิแทบไม่ไหว ตอนเช้ามา หลวงปู่มั่น ท่านก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่หลวงตาหัดอายหลวงปู่มั่น แทบแทรกแผ่นดินหนี นั่นคือหลวงปู่มั่น ท่านเป็นพระอรหันต์ชั้นยอด ในยุคปัจจุบัน